สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนาชาแนลค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นามาเดินป่านะคะ มาดูเสาะดูผักกูดค่ะแต่ว่าไม่มีนะคะ ก็ว่ามาเจอยอดวาราบินะคะนี่ค่ะ หรือว่าผักสามง่ามนั่นเองนะคะ ทานได้นะคะแต่ว่า รสชาติเขาจะคล้ายๆผักกูดแต่ว่าเราต้องทำให้ถูกวิธีค่ะ เดี๋ยวนาจะเก็บนะคะโอ้ยเหมาะจังเลยค่ะยอดอ้วนอุลุรอดเลยนี่ค่ะนี่ งามๆเลยค่ะ เดี๋ยววิธีทำเดี๋ยวนาจะนี่ให้นะคะ ตอนแรกนาก็ว่ามันทานไม่ได้นะคะแต่ว่า มันทานได้นะคะเพื่อนๆทานได้ค่ะนี่ โอ้ยกำลังอ่อนๆเลยค่ะนี่นี่ นี่ค่ะ ผักสามง่ามค่ะนี่ นี่ นู่นค่ะเป็นดงไปนู่น โอ้โหเอาเลือกเอานะคะเอาที่งามๆนี่ค่ะเพื่อนๆนี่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  โอ้ยยุงก็เยอะ ลงมาเดินป่าค่ะ นี่โอ้โห เอ้ยนี่ไม่เอาไม่มาบอกงาม งามงามงามค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ โหนู่นนู่นนู่น เอาที่มันเป็นขึ้นใหม่ๆเนาะค่ะนี่ นี่ค่ะ งามจังเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ วิธีทำนะคะเพื่อนๆค่ะ เราก็จะเอา ต้มน้ำ ลวกน้ำทิ้งนะคะลวกน้ำทิ้งแล้วก็เอายอดที่ งามค่ะ นู่นค่ะ โห งามหักดังเปาะเปาะเปาะนะคะอ่อน นี่ค่ะ โหยุงนะไม่ได้เอายากันยุงมาด้วย ตัวลายแน่เลย นี่ค่ะ โอ้ย นู่นค่ะโอ้ยยอด จะลูกพลังเลยค่ะ เดี๋ยวนาต้องไปเดิน เก็บเอาตรงที่แดดๆนะคะ ยุงจะได้ไม่เยอะค่ะ นี่ค่ะเพื่อน งาม เราต้มน้ำร้อนนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ เอา แช่ทิ้งไว้ประมาณ10 ชั่วโมงค่ะ เดี๋ยววิธีทำเดี๋ยวนาจะ ทำให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่นี่ค่ะ เอาที่มันขึ้นใหม่ๆอย่างนี้นะคะนี่ นี่ โอ้ย งามค่ะ ไม่รู้จะเอามองไหนค่ะมันเต็มไปหมดค่ะ ยุงก็เยอะ ดีนะเนี่ย มาลืมเอาถุงมือมาด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ กัดตาเขาเปล่านะคะ <laughs> กัดตาเปล่านะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย เดี๋ยวไปเอาที่แดดๆค่ะ นี่ นี่ค่ะ โอ้โห ดูเพื่อนๆ เดี๋ยวส่องให้เพื่อนๆดูก่อน งามมากเลย นี่ นี่ค่ะ กลิ่นและรสชาติก็จะเหมือนผักกูดนั่นแหละค่ะ ตอนแรกนาก็กินไม่เป็นหรอก แต่ว่าลองไปศึกษาดูนะคะ ก็จากนั้นก็เลยลอง รอค่ะ รอ นี่ค่ะ โอ้ย งาม จะเอาม่องไหน ม่องไหน โอ้ย อันนี้แข็งไปเอาค่ะ นู่นค่ะ โอ้ย กำลังขึ้น เดี๋ยว <laughs> ขอ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวลืมไอ้นี่ค่ะ เดี๋ยวลืมตะกร้า นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ย ไม่รู้จะเอาม่องไหนค่ะ มันงาม ผักสามง่ามนะคะ คนไทยเขาเรียกกัน ก็กำลังกินเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ โอ้ย ดู นู่นนู่นนู่น เต็มไปเบิดค่ะ เพื่อนๆค่ะ เอาเที่ยวอ่อนเลยเด้อค่ะ นี่ นี่เขากำลังขึ้นเลยค่ะ นี่ ยุงตัวเท่าแม่ไก่ แม่ไก่เนี่ยค่ะ เดี๋ยว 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 ต้องขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาสรุปทีเดียวว่าเราจะได้เท่าไหร่นู่นค่ะ วาดให้เพื่อนๆดูก่อน เอาตะกร้าเดียวก็พอนะคะ เขาบอกเอาลวกแล้วก็แช่ฟรีซไว้กินได้นะคะเพื่อนๆค่ะ ก็จะกินได้นานเนาะค่ะ นู่นค่ะ เดี๋ยวนะคะ นาตั้งกล้องก่อน ขออนุญาตเก็บก่อนนะคะ ยุงเยอะค่ะ เห็นแดดอย่างนี้ก็นึกว่ามันจะไม่มียุงนะคะ ยุงเยอะเหมือนกัน นี่ค่ะ เดี๋ยวนาตั้งกล้องไว้ตรงนี้นะ อุ้ย นี่ค่ะ นาตั้งกล้องไว้ตรงนี้ ไอ้ลมก็เนาะ จะพัดของกันหล่นซะละ ได้รีบเก็บค่ะ เอาที่มันเพิ่งขึ้นค่ะเพื่อนๆค่ะ จะได้เร็วๆเนาะ นี่ค่ะ เปาะเปาะเปาะเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ งามงามงามค่ะเพื่อนๆไม่รู้จะเอามองไหนอันใดค่ะนี่เป็นกลุ่มเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่มันยาวแล้วนะคะนาก็ไม่ได้มาค่ะ ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะขึ้นเร็วขนาดนี้ โอ้ยยุง นี่ค่ะเพื่อน เก็บแป๊บเดียวเต็มตะกร้าแล้ว โห นี่ค่ะเพื่อน เดี๋ยวนะ เอามุมนี้มา โอ้โหนู่นค่ะเพื่อน เต็มไปเบิร์ดค่ะ เดี๋ยวนะตั้งกล้องไว้ตรงนี้ เหมาะจังเลยค่ะ งามค่ะเพื่อน จะเอาที่เขายังไม่แตกโอ้ยเยอะนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ยนามาช้ามันสูงไปหมดแล้ว มันสูงไปแล้วค่ะ เพื่อนคะ มาช้า เราก็คิดว่ามันยังไม่ออก โอ้ยพอแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะเต็มตะกร้าแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะ โอ้โห พอแล้วค่ะพอแล้ว นี่ค่ะ โอ้โห ยังไม่หมดนะคะเต็มพืชไปหมดค่ะ ต้น งามๆทั้งนั้นเลยค่ะเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราเก็บออกค่ะ นี่ค่ะ เต็มแล้วอ่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่ เอาที่ยอดอย่างนี้นะคะ โอ้ยอันนี้บานไม่เอา นี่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  นี่ค่ะ นี่ งามค่ะ อย่างนี้ นี่ อย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ นี่ค่ะเพื่อนค่ะ งามเลย โอ้ยถ้าแกว่งกล้องเร็วก็ขออนุญาตขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ยุงมันเยอะ นาก็ไม่ได้คิดว่าจะมาเก็บ มันเจอเนาะ นี่ หักดังเปาะเปาะเปาะเลยค่ะ นี่ เพื่อนค่ะ อึ๊บ โอ้โห อึ๊บนี่ค่ะ เต็มแล้ว เอาที่นี่เลยค่ะ นี่ นี่ไม่เอา แก่ค่ะ ที่กำลังขึ้นนะคะ นี่ นี่ค่ะ งาม นี่ นี่ค่ะ กำลังขึ้นเลย ยอดกำลังกินเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวนาจะว่า อุ้ย เห็นตรงนั้นดอกงามงาม ไหนนะ ตะกี้เห็นอยู่ไหนนะ เดี๋ยว นี่ นี่ค่ะ หักไปก็เลยนะคะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลย นี่ค่ะ นาจะส่องให้ดูนะคะเนี่ย เอาละค่ะเพื่อนๆค่ะ นาคงต้องขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินค่ะ นี่ <laughs> จบๆ ก็ยังจะเก็บติ๊กๆ เนาะ มันงามนะ <laughs> นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ จบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยววิธีทำเดี๋ยวนาจะลงไว้ให้อีกคลิปนึงเลยค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ ผักวาราบินะคะ ผักกูดกินได้อยู่ค่ะ แต่ว่าเราต้องทำให้ถูกวิธีแค่นั้นเอง นี่ค่ะ โอ้ย เต็ม นี่ งามค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ พาไปดูไปชมไปเก็บอะไรอีกนะคะเพื่อนๆค่ะ โอ้ย ความงาม ฝากบ้านนอกบ้านนาชาแนลนะคะเพื่อนๆค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้นาเด้อจ้ะ ในการทำคลิปต่อไปเนาะค่ะ นี่ ว่าจะพาไปดูไปชมอะไรอีกเนาะค่ะ คลิปนี้วันนี้โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ มาจบด้วยภาพวาราบิงามๆ นี่ค่ะ นี่ งามจังเลยค่ะ ปู๊นเลยค่ะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีจ้า นี่ค่ะ โอ้ย แกว่งกล้องเร็วไปหน่อยนู่น ตะกร้า ตะกร้าอยู่ไหน หาตะกร้าก่อน นี่ค่ะ